ได้สอนนวดให้กับนักเรียนไปแล้วมีผลตอบรับดีไหมคะ
ผลตอบรับดีมากค่ะ คือนักเรียนส่วนมากเขาเป็นแม่บ้าน หรือบางคนก็เป็น มีทำอาชีพอยู่แล้ว เช่นช่างเสริมสวย บางคนก็ตกงานอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้มาเรียนเขาก็รู้สึกว่า ดีได้ความรู้และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้อะค่ะ นักเรียนก็ตั้งใจเรียนดีทุกคนนะคะ ตั้งใจหาความรู้ เพราะโครงการนี้เป็นโครงการเกี่ยวกับนวดเพื่อสุขภาพ 150 ชั่วโมง ได้หลักสูตรเนี้ย ผ่านสบสกระทรวงสาธารณสุขด้วย นักเรียนจบไปแล้วเนี่ยสามารถนำไปสมัครร้านแต่ทำงานได้ตามร้านทั่วประเทศเลย ไปต่างประเทศก็ได้
สบายไหมคะ
สบายมากเลยค่ะ
คุณหมอนวดเป็นไงบ้าง
นวดเก่งค่ะ
อืม
เก่งยอหรือเปล่า
ยอหรือเปล่าใช้บริการแล้วกี่ครั้ง
มาเป็นหุ่นนวดให้สองครั้งแล้วค่ะ
อืม แปลว่านวดแบบดีมากเลยเนาะ
ใช่ดีมากเลยค่ะบางคนนึกว่าเป็นหมอนวดมาก่อน อย่างพี่คนนี้เขาเป็นช่างทำผม
เป็นช่างทำผมด้วยเหรอ
ใช่ช่างทำผมผู้ชายค่ะ
นี่ก็ดีเนาะมีวิชาติดตัว
ใช่ค่ะต่อยอดค่ะ นวดคอบ่าไหล่
บอกว่าอะไรด้วย
มีบริการให้ลูกค้า
การด้วย
ค่ะ อาจจะต่อไปอาจจะแบ่งเวลาค่ะ เช้านวด เย็นตัดผม
เป็นไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ ถึงเส้นถึงเส้นค่ะ
กับต้องขำต้องโอ๊ยเลย
ใช่ต้องร้องไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้
Audio Beat Preview.
ไงบ้างคะหมอนวด จับเส้นยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
อ๋อ คนให้นวดนี่ เขา ปวดตรงไหนบ้างคะ
เขาปวดหัวเข่าค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
สบายมากเลยค่ะ ผ่อนคลายจ้ะ หายเมื่อย
เป็นไงบ้างคะหมอ เส้นตึงไหม
ก็ตึงอยู่ค่ะ
ตึงอยู่เนาะ ท่านวดสุดยอดมากเลย
เป็นการนวดผ่อนคลายค่ะ
ตั้งแต่ที่ได้รับ การอบรมเรียนเรื่องนวดเนี่ยเป็นไงบ้างคะคุณพี่
ดีมากเลยค่ะ มีความรู้เพิ่มขึ้นในการดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณพี่ทำอาชีพอะไรมา
เป็นแม่บ้านอยู่บ้านค่ะ เลี้ยงลูกพอลูกเรียนจบแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เลยได้โครงการดีๆนี้ก็เลยมาเรียนรู้กับเพื่อน
ก็ดีเลยเนาะมีความรู้เสริมเลย
ใช่ใช่ดีมากเลย
ตอนนี้กำลังฝึกฮะฝึกนวดอยู่
นี่กำลังฝึกนวดเก็บชั่วโมงอยู่ใช่ไหม
เก็บชั่วโมงอยู่ครับ
เป็นไงบ้างคะนวดสบายไหมคะ
สบายดีครับ
เป็นไงบ้างคะนวดจับ เส้นยากอะไรบ้างไหม
ค่ะก็ฝึกเรื่อยๆค่ะ ก็ดีขึ้นดีขึ้น
สบาย
สบายดีค่ะ
สบายดี
ฟินค่ะ
ฟินด้วย นวดดีมากเลยค่ะ
สวัสดิการ
หมอนวด
ชื่อพี่เหมียวนะคะ สบายไหมจ๊ะน้องแป้ง
สบายมากเลยค่ะ